สวัสดีค่ะ ทำอาหารญี่ปุ่นง่ายๆสไตล์แม่ซากุระนะคะ วันนี้แม่ซากุระจะ ชวนทำ บุหรี่เทอริยากินะคะ หรือว่าปลาบุหรี่ย่างซอสเทอริยากินั่นเอง ก็ วัตถุดิบแล้วก็ส่วนผสมวิธีการทำเราไปดูกันเลยนะคะ ก็จะมีปลาบุหรี่สองชิ้นนะคะ แล้วก็มี ดาชิค่ะ ผงดาชิหนึ่งช้อนชาค่ะ น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ อุซาโตะ มีลิง อ่า เป็นเหล้าหวานนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ โชยุ น่าจะ น่าจะไม่ถึงหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น่าจะประมาณหนึ่ง หนึ่งส่วนสามช้อนโต๊ะหรือเปล่านะคะ แล้วก็มีอันนี้เป็นโอซาเกะนะคะ เหล้าสำหรับทำอาหารของญี่ปุ่นหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เราไปดูขั้นตอนวิธีการทำกันเลยค่ะ ใส่ โชยุลงไปนะคะ สาเกนะคะ มีรินค่ะ น้ำตาล ผงดาชิ อันนี้ตัวซอสของเราค่ะ คลุกให้เข้ากันแล้วก็ คลุกให้ส่วนผสมละลายดีก่อนนะคะ เสร็จแล้วพักไว้เดี๋ยวเราไปย่างปลากันค่ะ เตรียมกระทะใส่น้ำมันค่ะ น้ำมันร้อนได้ที่แล้วเดี๋ยวเราเอาปลาลงไปย่างเลยนะคะ ย่างให้เหลืองกรอบแล้วค่อย กลับด้านทีเดียวนะคะ กำลังได้ที่แล้วนะกลับด้านได้เลยค่ะ ขวาเนี่ยสีกำลังน่ากินเลย ปลาเนี่ยไม่ควรย่างนานนะคะ น่าจะย่างประมาณด้านละน่าจะสองนาทีถึง ถึงสองนาทีครึ่งนะคะ ให้เหลืองกำลังดีสีน่ากิน ปลาของเราได้ที่แล้วเดี๋ยวซับน้ำมันออกค่ะ ใช้ทิชชู่ซับน้ำมันออกก่อน เสร็จแล้ว ราดซอสที่เราผสมไว้เมื่อกี้ลงไปเลยค่ะ รอให้ตัวซอสข้นขึ้นนะคะ กลับปลาค่ะ สีน่ากินเชียวค่ะ สีน่ากินเลย พอแล้วค่ะปิดแก๊ส ตักเสิร์ฟเลยค่ะ ซอสราดลงไป บางคนเขาก็จะใส่ผักหรือว่าเครื่องเคียงลงไปนะคะ แต่วันนี้แม่ซากุระมีแค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น่ากินไหม ลองไปทำดูกันนะคะ ง่ายๆค่ะ